สวัสดีครับ เลขพาเฮง Channel คลิปนี้เรามาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ หวยลาวพัฒนาจะประกาศผลทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับ เวลาประมาณสองทุ่มครึ่ง ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลของรอบที่แล้ว รอบที่แล้วนะครับ ผลหกตัวหนึ่งห้าหกเก้าแปดแปดนะครับ เก้าแปดแปดกับหกเก้านะครับ จะให้เป็นระบบแบบสี่ตัวนะครับ ให้เด่นรูดวิ่งไปที่สี่กับสองนะครับ หลักสี่กับหลักสอง เด่นรูดวิ่งไม่เข้านะครับ หลุด แต่ในตารางชุดสิบแปดตัวหลักหกมีหกเก้านะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลนะครับ เราตามกันต่อนะครับ แนวทางหวยลาวพัฒนา ประจำวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองห้าหกแปด นะครับ แนวทางหวยลาวพัฒนาจะมีตัวไหนบ้าง แนวทางหวยลาวพัฒนา ชุดสิบแปดประตูก็จะมี หลักแปดก็จะมีแปดห้า แปดหก แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ นะครับ จะตัดให้หลักละหกตัว ไปก็จะเป็นหลักเก้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขยังไม่ถูกใจไม่โดนใจก็ยังไม่ต้องนำไปใช้นะครับ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น หลักเก้าก็จะมีเก้าห้า เก้าหก เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ นะครับ ต่อไปก็จะเป็นหลักศูนย์ แนวทางที่นำมาแบ่งปันนี้พิจารณาเลือกนำไปใช้นะครับ ไม่ต้องนำไปใช้ทั้งหมด นำไปใช้แต่พอสนุกนะครับ แนวทางหวยลาวพัฒนาชุดสิบแปดตัวก็จะมีสามหลักครับ หลักแปด หลักเก้า หลักศูนย์ ต่อไปก็จะเป็นเด่นรูดวิ่งนะครับ เด่นรูดวิ่งตามกำลังวันกับสถิติย้อนหลังนะครับ เด่นรูดวิ่งไปที่ เก้ากับสองนะครับ หลักเก้ากับหลักสอง เก้าก็จะมีเก้าห้า เก้าหก เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ สองก็จะมีแปดสอง เก้าสอง ศูนย์สอง นะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ พิจารณาเลือกนำไปใช้ ต่อไปก็จะเป็นชุดสามตัวนะครับ ชุดสามตัวอาจจะตัดให้ตัวที่เด่นที่สุดนะครับเป็นสีชุดเด่น ก่อนจบคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดติดตาม สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมใหม่อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อท่านจะไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆส่งถึงมือถือของท่าน ชุดสามตัวก็จะมี สี่เก้าสอง สี่เก้าสาม หกเก้าสี่ เก้าแปดสอง นะครับ สี่ชุดเด่น ท้ายนี้ก็ขอทุกท่านสนุกกับการลุ้นรางวัลและขอทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ